สวัสดีครับผม LUKMEEH FORD นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าการตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆ มันมีรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น WILDTRAK ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ราคาปัจจุบันที่จำหน่าย วันที่ผมบันทึกคลิปวิดีโอนี้นะครับ มันเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ราคาจำหน่ายที่หนึ่งล้านสองแสนอ่าหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันนะครับหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันนะครับ ก็ตัวนี้มีอะไรแตกต่างจากเดิมก็ สกู๊ปนะครับสกู๊ปจะเป็นทรงแบบที่เราไม่ได้ติดมาเต็มนะครับ เป็นทรงเรียกว่ามาแค่ครึ่งหนึ่ง แล้ววัสดุเนี่ยมันจะไม่ไม่กึ่งพลาสติกแบบเดิมมันจะเหนียวเหนียวเหมือนยางนะครับ จะยืดหยุ่นนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าก็แพลตฟอร์มคล้ายๆเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะมีแยกชิ้นมานิดนึงก็คือ สังเกตสีนะครับ สีมันจะเป็นสีโทนใหม่นะครับ ผมจะเป็น WILDTRAK ตัวใหม่แล้วก็แยกแยกชิ้นเป็น อ่าเราไม่ได้หล่อพลาสติกมาชิ้นเดียวครับ แยกส่วนได้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ ไฮไลท์เลยนะครับ ตัวนี้ไฟจะเป็นไฟออกแบบมาคล้ายๆอ่า Ford Mustang นะครับ ตัวละสามล้านกว่านะครับ เหมือนกันแล้วก็จะมีอ่าโปรเจคเตอร์มี daylight แป๊บหนึ่งผมรีวิวให้ นะครับ นี่ครับไฟใช้ได้ปกตินะครับ ไฟตัดหมอกตำแหน่งไฟ auto อัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์ยังตรวจตรวจการทำงานของโคมไฟก็ถ้ากลางคืนไฟจะเปิดเอง หรือว่าถ้ามีความมืดนะครับ เซ็นเซอร์ตรวจแสงไม่เจอก็จะเปิดเองปกติ เซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ส่งผลกระทบใดๆนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ก็ติดเป็นซุ้มล้อสังเกตสีซุ้มล้อนะครับ กับสีตัว ตัวอ่าเราถ้าเราดูซุ้มล้อนะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเพราะผมใช้แม่สีตัวเดียวกันนะครับ แต่ถามว่าเวลามาพ่นตัวเนี้ยทำไมสีมันขยับ เพราะว่าวัสดุที่ใช้นะครับพลาสติกสองตัวนี้มันคนละพลาสติกกันนะครับ สีเดียวกันมันก็เลยออกมาไม่เหมือนกันนิดนึง เรามาดูรอบๆคันนะครับ อันนี้ก็แม็กครับ ยางฮันคุกที่ขาดตลาดหายากหายากตอนนี้นะครับ ของเรายังมีอยู่นะครับ ก็ติดให้ลูกค้าครบนะครับ อื่นๆ ชุดคิ้วกันศาสตร์ตัว WILDTRAK อันนี้เป็นของศูนย์หมดนะครับ ตัวตัวตัวคิ้วกันศาสตร์ เดี๋ยวผมให้ดูอีกอย่างนึงนะครับ ปุ่มมันจะมีแค่สองปุ่มนะครับ ปุ่มล็อกกับคลายล็อกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราขึ้นรถนะครับ เราเอามือล้วงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูสังเกตครับ รถมันจะเปิดทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องคลายล็อก เพราะว่าด้านในนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์แม่เหล็กตรวจจับ ปฏิกิริยาไฟฟ้าของมือเรานะครับ ก็คือถ้าเราเอามือไปแตะปุ๊บมันจะเปิดเองอัตโนมัติ แต่ถ้าล็อกทำยังไงล็อก เห็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นลักษณะโค้งๆตรงนี้นะครับ เวลาเราเอามือไปแตะ มันจะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ คือกุญแจเนี้ยเราก็เก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงเราเลยนะครับ หรือกระเป๋าที่เราใช้ปกตินะครับ สุภาพสตรีก็เป็นกระเป๋าแขวน สะพายข้างก็ได้นะครับ กุญแจไม่ต้องเอาออกมาก็ได้ เข้าไปในรถเดี๋ยวผมพาเข้าไปในรถนะครับ เปิด อ่าไม่ต้องควักกุญแจออกนะครับ หลังจากเปิดปุ๊บถ้ากลางคืนจะตรงนี้มาดูตรงนี้นิดนึงครับ กล้องลองส่องไปด้านล่างนะครับ เห็นไฟไหมครับกลางอันนี้ผมรีวิวกลางวันมันก็เลยจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นกลางคืนนะครับ อ่าลูกค้าลองนิดนึงนะครับ เดี๋ยวกล้องถอยไปนิดนึง กลางคืนเวลาพื้นต่างๆของเราเนี่ยครับ ถ้ามันมีเศษหิน มีหินก้อนใหญ่ๆ มีหลุม มีบ่ออะไรต่างๆ ไฟตรงนี้มันจะส่องสว่างค่อนข้างจะให้แสงสว่างมากพอสมควรเลย ก่อนเราจะขึ้นรถเราก็จะเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ แล้วก็จะจะได้ไม่เหยียบหินหรือว่าตกหลุมอะไรพวกนี้ครับ ก็ ตรงนี้มี scuff plate มาจากโรงงานนะครับ ถ้ามาจากโรงงานด้านหลังจะไม่มีนะครับ ถ้า WILDTRAK มีด้านหลังแสดงว่าตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ ทางนี้ scuff plate ของเราก็ติด จากขึ้นรถไปนะครับ มาดูตัวนี้เบาะไฟฟ้านะครับ จะมีปรับเอียง อันนี้ก็คือเอียงของพนักพนักพิงนะครับ อันนี้จะดันไปหน้าแล้วก็ถอยหลัง นะครับ อันนี้จะดันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ คือยกระดับเบาะสำหรับ วิสัยทัศน์ที่ผู้ผู้ขับขี่เนี่ยมองไม่เห็นก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกจุดหนึ่งพอเราปรับขึ้นปรับลงปุ๊บด้านหน้าเนี่ยมันก็มีปรับเหมือนกันด้านหน้าคือปรับอะไร ด้านหน้าคือมันปรับปลายเบาะนะครับ ก็คือบางทีเราปวด ปวดต้นขาปวดอ่า เท้าของเราต่างๆ ครับที่มันต้องเหยียบคันเร่งมา ระยะทางไกลๆแล้วก็ปรับนะครับ ปรับให้มัน ที่ร่างกายเราถนัดนะครับ ที่ขาเราถนัดได้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมครับนี่มีไฟหรี่ มีไฟหรี่นะครับ ก็ไฟหน้าสังเกตนะครับ ไฟหรี่ไฟหน้า ถ้าเราเปิดไฟและประตูไม่ปิด มันก็จะขึ้นสัญญาณเตือนอย่างเงี้ยครับ ดังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นอัตโนมัติ อัตโนมัติก็คือตอนนี้มันมีเซ็นเซอร์จับมันมีแสงพระอาทิตย์อยู่ มันก็เลยยังไม่ดัง ไฟก็เลยปิดอยู่นะครับ ถ้าเราขับไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ตอนนี้อย่างผมขับตอนนี้ก็คือประมาณหกโมงจะหกโมงนะครับ ขับไปอีกพักหนึ่งไฟมันก็จะเปิดเองอัตโนมัติ อันนี้จะเป็นปรับระดับไฟหน้านะครับ ก็คือปรับสูงต่ำนะครับ บางทีเราบรรทุกของข้างหลังเยอะๆเนี่ย ไฟหน้ามันมันยกสูงขึ้นมา มันอาจจะรบกวนคนที่ขับสวนมาได้นะครับ เดี๋ยวกล้องถอยนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มอ่าผมผมจะแยกให้อย่างนี้ครับ ลูกค้าเวลา ทุกทุกท่านที่ใช้รถ WILDTRAK เราแยกง่ายๆเลย ฝั่งขวามันจะเกี่ยวกับการใช้งาน ฝั่งซ้ายจะเกี่ยวกับความบันเทิงนะครับ กุญแจพออยู่ในรถผมไม่ต้องจับนะครับ เมื่อกี้อย่างอย่างสาธิตเมื่อกี้ถ้าอยู่ในกระเป๋านะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ อ่า กดสตาร์ทปุ๊บ นะครับ มันก็จะมีขึ้นเตือนเนี่ยครับ วัดรอบต่างๆเป็นดิจิตอลหมดนะครับ จะไม่มีแบบเป็นเข็มแล้วนะครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมด ผมจะต้องการการใช้งานแบบไหน ผมก็เลื่อนจากสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับ จากสวิตช์ของผมนี่ครับ เลื่อน อัตราความเร็วเฉลี่ย รอบวิ่งที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็น้ำมันวิ่งอีก ตัวนี้น้ำมันวิ่งได้อีกแปดร้อยกว่าโลนะครับ จริงๆถ้าเติมเต็มถังนี่น้ำมันวิ่งได้พันพันต้นๆเลยนะครับ เพราะว่าถังเรามีแปดสิบลิตร อื่นๆก็จะเหมือนตัวที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ สังเกตนะครับว่าตัวหนังสือมันจะเล็กนิดเดียว มันจะแสดงเป็นสัญลักษณ์แทนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ใช้งานง่าย บางทีเราขับรถเราไม่ไม่สะดวกแล้วสายตามาอ่านหนังสือ อ่า บางทีเราขับรถสายตาไม่สะดวก อ่า ละจากท้องถนนเพื่อมาอ่านหนังสือเราก็ดูจากสัญลักษณ์นี้ได้นะเพื่อความรวดเร็วสายตาจะได้ไม่ละจากท้องถนนนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกมีเดียหนังสือมีอะไรบ้างเนี่ยครับ ซี ดี บลูทูธได้หมด อุณหภูมินะครับ ก็แยกอิสระซ้ายขวากันได้นะครับ บางคนชอบอากาศที่มันค่อนข้างจะเย็น บางคนก็ไม่ชอบเย็นก็แยกกันได้ โทรศัพท์บลูทูธเพิ่มโทรศัพท์ได้นะครับ เครื่องนี้ add ได้หลายเครื่องพร้อมกันนะครับ ระบบนำทางนี่ครับก็ นี่ครับ แจ้งได้ก็จะเป็นไปตรงไหนภาษาอังกฤษภาษาไทยแจ้งได้หมดนะครับ แอปพลิเคชันจากโทรศัพท์เราจะมาอยู่ในเครื่องนี้เลยนะครับ ถ้าเรา เสียบสายนะครับ เสียบสายนี่อย่างผมใช้ iPhone อยู่ถ้าผมเสียบ iPhone เนี่ยแอปพลิเคชัน iPhone เนี่ยมันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูการตั้งค่าต่างๆอีกทีนะครับ ครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นระบบ sync ก็คือระบบ Entertain ระบบต่างๆเกี่ยวกับหน้าจอเบื้องต้นไปแล้วนะครับ จริงๆมันปรับได้อีกหลายแบบ เดี๋ยวผมให้ดูอย่างตัวนี้ครับ ผมเคยไปเมื่อ อี พี แรกๆนะครับ ไฟตกแต่งห้องโดยสารเห็นใช่ไหมครับ พอเราแตะไปปุ๊บ มันมีเฉดสีให้เราเปลี่ยนนะครับ ถามว่าเฉดสีพวกนี้เวลาแตะมันเปลี่ยนตรงไหน อันนี้กลางวันมันอาจจะยังไม่เห็นนะครับ ก็คือไฟส่องเท้าทั้งหมดนะครับ ไฟพวกเวลาส่องส่องเท้าพวกนี้ครับ กลางคืนเราจะเห็นเป็นสีฟ้าสีเหลืองบ้างแล้วแต่ใช่ไหมครับ ไฟพวกเข็มไมล์ต่างๆพวกนี้ครับ อันนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนหลอดนะครับ เพราะว่าในตัว WILDTRAK มันสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ตามนี้เลยครับ ตามที่มีมาจากรถเลย อันนี้เมื่อกี้ผมลืมอธิบายไป ส่วนตัวหน้าจอนี่ครับ เราก็ปรับพื้นหลังปรับความสว่าง ปรับแสงอัตโนมัติต่างๆได้นะครับ ตอนนี้มันเป็นพื้นอ่าสีฟ้านะครับ background สีขาวนะครับ ถ้าผมขับไปตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือสีขาวแล้วก็พื้นสีดำเพื่อลดแสงสว่างมารบกวนเราเวลาขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวดิจิตอลเข็มไมล์ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ ปุ่มสองปุ่มนี้นะครับ เราสามารถ ลดแสงสว่าง จากเข็มไมล์ได้นะครับ เวลากลางคืนเราขับแล้วมันรบกวน วิสัยทัศน์การขับขี่ของเราเนี่ยกลางคืนมันจะเห็นผลมากนะครับ ตอนนี้มันมันกลางวันอยู่ ภาพก็เลยอาจจะยังมองเห็นความต่างไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้จะมี ระบบ อี เอส พี นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็คือเราปิดได้เวลารถจอดติดไฟแดงหรือขับมีอะไรมาสวน อ่ามาใกล้ๆรัศมีรถด้านหน้าเรานะครับ มันทำให้เกิดสัญญาณรบกวนเราแล้วก็ปิดได้นะครับ นี่เป็น diff lock ไฟฟ้านะครับ ยู เอส บี มีสองที่นะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เหมือนรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ทั่วไป แล้วก็ด้านล่างเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็จะแรงกว่า สองจุดศูนย์ นะครับ ระดับหนึ่งนะครับ ก็ชาร์จตรงนี้จะเร็วกว่า เกียร์ สิบ speed ครับผม เกียร์นะครับ ก็บวกลบตรงนี้ได้นะครับ เกียร์ สิบ speed ก็ อ่า เราสามารถตั้งได้นะครับ ว่าเราจะใช้กี่เกียร์ครับ ก็ สมมติเราใช้แค่ แปด เกียร์ก็บวกลบตั้งตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมี Drive ปกติทั่วไป แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะตัดของอีกคลิปหนึ่งมาใส่ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอธิบายนานพอสมควรเหมือนกัน มีตรงไหนอีกบ้างเดี๋ยวไปดูข้างหลังรถกันอีกทีครับ ต้องไปผ่านไปดูหลังรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรงนะครับ อันนี้พอดีผมจะไปส่งลูกค้าที่บ้านมีเอกสารค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ด้านหลังยังมีไฟอยู่นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็เป็นปลั๊กสามตา เราก็เอาโน้ตบุ๊กเอาต่างๆ เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าที่วัตต์มันตามเนี้ยครับ มาใช้ได้ แต่ผมให้ดูนิดนึงเมื่อกี้มันจะมีเอกสารมอบรถผมด้วยนะครับ ดูนะครับ อันนี้เวลาเราซื้อรถใหม่นะครับ ทุกรุ่นนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่า book service นะครับ อันนี้เอาไว้เข้าศูนย์ฟอร์ดเป็นเอกสารสำคัญนะครับ เข้าศูนย์ฟอร์ดแล้วก็อุ้ยขอโทษครับ ตรงนี้ลูกค้าลองดูด้านหน้านะครับ เราจะเขียนว่ารับประกันสินค้าอ่านาน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ บางแคมเปญก็จะมีรับประกันสินค้า ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ก็แล้วแต่แคมเปญไปนะครับ ส่วนตรงนี้ฟอร์ดจะฟรี เช็คระยะ ห้า ปี หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโล เพราะว่าของ Ford เรานะครับ เช็คระยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล หรือ หนึ่ง ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อันนี้เราฟรีค่าแรงให้ ห้า ปีแรกเลยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าได้ดูครับ ผมพาไปดูด้านหลังครับผม อันนี้ผมเป็น roller slide นะครับ ไว้เก็บของ นะครับ แล้วก็ คลายล็อกจากกุญแจเราได้ ตัว roller slide ก็จะมีกุญแจของมันต่างหากนะครับ ตัวนี้กันน้ำนะครับ ติดตั้งเนี่ยจะมีอยู่อยู่สองสีนะครับ เป็นสีเงินแล้วก็สีดำแบบนี้ ก็ผมก็จะติดตั้งตามตามที่ลูกค้าชอบครับ เราก็จะดีไซน์ตามที่ลูกค้าต้องการ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อ้อตรงนี้ครับมีกล้องนะครับ บางทีลูกค้าถามทำไมถอยหลังแล้วว่าภาพมันไม่ชัด บางทีเราใช้ไปหลายๆวันแล้วฝุ่นมันเกาะแล้วก็มาทำความสะอาดมานิดนึงนะครับ ฝาน้ำมันนะครับบางทีเราขับรถไปแล้วเนี่ยหลังจากรับรถออกจากศูนย์มาแล้วเติมน้ำมันครั้งแรกเนี่ยไปถึงปั๊มแล้วเราก็หาที่เปิดน้ำมันไม่เจอนะครับก็ให้เด็กปั๊มมาช่วยหาก็ไม่เจอเพราะว่ามาดูตรงนี้ครับ มันไม่มีที่เปิดน้ำมันนะครับของ Ford นะครับมันมีแต่เปิดห้องเครื่องยนต์นะครับ ถามว่าที่เปิดน้ำมันมันไปไหนก็คือเราเปิดจากตรงคลายล็อกนะครับของประตูนะครับ unlock ของประตูเวลาเรากดคลายปุ๊บมันจะคลายประตูสี่บานพร้อมฝาน้ำมันนะครับเวลาล็อกก็ล็อกประตูสี่บานพร้อมฝาน้ำมันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์นิดนึงครับ ลูกค้าหลายๆท่านไม่ทราบนะครับ Ford โซนกันกระแทกของเขาใช้เหล็ก ศูนย์จุดเก้า มิลนะครับ น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้า มิลจะทำให้เหล็กเนี่ยมีมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรถ้าเป็นสุภาพสตรีหรือคนที่ใช้รถ ตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยครับมันอาจจะเกิดความลำบากในการเปิดฝากระโปรงได้ตัวนี้ก็จะมีโช้ค สองฝั่งนะครับจะช่วยให้เรา นะครับเนี่ยครับเราก็ไม่ต้องมีเหล็กมาค้ำนะครับไม่ต้องยกสูงนะครับ โช้คแล้วก็เครื่องยนต์ต่างๆที่เคยมีประเด็นนะครับแก้ไขหมดเรียบร้อยนะครับ ท่ออินเตอร์นะครับดูนะครับมีขดลวดแล้วก็มีเคเบิลผสมใยแก้วยึดเหนี่ยวให้เรียบร้อยนะครับ เวลาลูกค้าทุกท่านเติมเดี๋ยวผมจะแนะนำการดูแลรถเบื้องต้นเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับตรงนี้ครับ อันนี้ที่ ฉีดน้ำฝนนะครับ ก็ตรงนี้จะหมดบ่อยนี่เป็น หม้อน้ำ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำนะครับก็ เราก็วัดหลักระดับน้ำตรงนี้ได้ครับมันมีขีดแม็กขีดมิลอยู่ นะครับนี้ปรับน้ำฝนหมดบ่อยหลักๆเช็คแค่สองที่นะครับเพราะว่าน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เช็คตามระยะหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเข้าสู่ได้ปกติ นะครับ เดี๋ยวผมให้มาดูตรงนี้นิดนึง ช่วงล่างของ Ford นะครับตัวตัว Limited แล้วก็ตัว วายแทรก ก็คือตัวที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อ่ารุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้มันจะปรับช่วงล่างมาค่อน อ่าจากเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี เป็น สองพัน แล้วก็เกียร์ สิบ สปีดตัวนี้นะครับทำให้เขาเซตค่า อ่าช่วงล่างมาใหม่นะครับจะนิ่มนวลขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พอมันนิ่มนวลขึ้นแล้วก็จับคู่กับเกียร์ สิบ สปีดเนี่ยมันทำง่ายทำงานค่อนข้างจะ smooth มากๆเลยนะครับผมขออนุญาตปิด เวลาปิดก็พยายามกดตรงกลางนะครับเพราะเกี้ยวมันอยู่ตรงกลางครับ เดี๋ยวคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนอื่นๆระหว่างขับขี่อีกทีแล้วกันครับผม ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ roller slide นะครับที่ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ มันสามารถกันน้ำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับก็เรารูดปิดได้มันจะมีตัวกุญแจของมันนะครับ ตัวกุญแจไว้ล็อกของเวลาเราสไลด์ปิดของก็ใช้ตัวกุญแจนี้นะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ใช้งานได้ค่อนข้างจะง่ายเดี๋ยวผมพามาดูส่วนข้างในเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีท่อระบายน้ำเห็นไหมครับแล้วก็เขาจะมีซีลซิลิโคนด้านในอันนี้จะเป็นกล่องเก็บเวลาสไลด์ของมันนะครับ ท่อดักน้ำนะครับ ขอบรางต่างๆนี่ครับซีลมาเพื่อกันน้ำเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงฝากระโปรงท้ายนะครับ มันก็จะใช้กุญแจ roller slide เราใช้เราใช้กุญแจของนี่ครับอย่างแคลรี่บอยก็ต้องใช้ของแคลรี่บอยแต่ฝากระโปรงท้ายต้องใช้กุญแจของรถมันนะครับก็คือบีบตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับก็คือไขตรงนี้นะครับ มันจะแยกดอกกันนะครับอันนี้เผื่อจะได้ไม่งง สไลด์ปิด นี่ นี่ก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ งานค่อนข้างจะเรียบแล้วก็ค่อนข้างจะเนียนพอสมควรนะครับอันนี้ ครับอันนี้นะครับพอ แสงสว่างมันน้อยนะครับก็เซ็นเซอร์เริ่มตรวจแล้วว่ามันอย่างเช่นผมขับตอนนี้มันใกล้มืดแล้วใช่ไหมครับ หน้าจอมันก็จะปรับเฉดสีนะครับให้เข้ากับ วิสัยทัศน์การขับขี่เราคือสายตาของเราอะกลางคืนเวลารับแสงเยอะๆนะครับมันจะทำให้วิสัยทัศน์การขับขี่ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับตัวนี้มันก็จะปรับให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขับมา เป็นอ่าเวลาตอนนี้นะครับหกเกือบหกโมงครึ่งนะครับถนนเริ่มจะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาลองระบบ Cruise Control นะครับหรือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ ระบบนี้ปุ่มมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ขวามือเรานะครับรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับ ผมกดไปหนึ่งทีนะครับกดเครื่องหมายเซตนะครับ จะมีปุ่มสีเขียวๆขึ้นเห็นไหมครับ ตรงตรงนี้ มุมขวาด้านล่างของจอนะครับสีเขียวๆเป็นรูปนาฬิกา ตรงนี้มันล็อกความเร็วอัตโนมัติเนี่ยครับมันล็อกอยู่ที่ความเร็วประมาณ เก้าสิบห้า คงที่เลยครับโดยที่ผม ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับเท้าผมเนี่ยครับไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับผมล็อกคงที่เลยนะครับ แล้ว นอกจากล็อกคงที่ผมสามารถนี่ครับ ผมเซตผมสามารถเร่งแล้วก็ลบเหมือนเล่นจอยสติ๊กเหมือนเล่น PlayStation นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่ามันอันตรายไหมถ้าเกิดคันหน้ามันเบรกกระทันหันหรือมีมอเตอร์ไซค์มาตัดหน้ากระทันหันเราจะทำยังไง ถ้าเราแตะเบรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมแตะเบรกนิดนึง สัญลักษณ์สีเขียวมันจะหายไปเห็นไหมครับก็คือมันจะปลดล็อกระบบนั้นทิ้งทันทีนะครับเพื่อความปลอดภัย อันนี้มันก็เหมาะสำหรับเราขับทางไกลอย่างผมตอนนี้ครับผมขับมาหาลูกค้าส่งรถลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะครับก็ เวลาผม นะครับค่อนข้างจะเมื่อยล้านะครับต้นขาผมก็กดใช้ระบบ Cruise Control มาช่วยในการขับขี่ได้ ระบบของเราตัวนี้ครับมันเริ่มตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ก็คือเริ่มมาแล้วนะครับตัวกลางๆของเราก็มีระบบนี้แล้วนะครับ ครับ ช่วยได้เยอะครับ ระบบนี้ครับ วิสัยทัศน์ดีมากนะครับ ก็ผมมอง เวลาผมรีวิวแล้วผมจะย้ำข้อนี้เสมอ เพราะว่าวิสัยทัศน์ตัว Ranger มันดีมากจริงๆ ซ้ายขวาเนี่ยครับ เรามองเห็นทั่วนะครับ จุดบอดแทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับ เพราะปกติเวลาเรามองกระจกข้างมันจะมีจุดหนึ่งที่เราไม่เห็นเวลารถมันแซงตัวนี้มันค่อนข้างจะน้อยมากครับ จุดบอดตัวนี้ ระยะเบรกสั้นครับตัวนี้ครับ เอ บี เอส เราความเร็วในการจับล้อ ต่อหนึ่งวินาทีนี้ค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับ ระยะเบรกสั้น มีระบบ อี เอส พี ระบบ ลอมกันรถเหวี่ยง Trailer Sway Control นะครับ การลด ป้องกันการลากจุนมานะครับ นี่ก็ เหมือนที่ผมเคยรีวิวไป ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ สไตล์ Mustang นะครับ ก็จะมีขีดที่เป็นดีไซน์สามขีดนะครับ ระบบไฟหน้ายังใช้ได้คงเดิมนะครับ ก็จะมี ปรับระดับ ไฟได้สี่ระดับนะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ Daylight ต่างๆ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ จะเน้นแต่งสไตล์แบบเรียบๆนะครับ ซุ้มล้ออะไรต่างๆ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ สกู๊ปก็จะแต่งแค่ครึ่งชิ้นแบบเมื่อสักครู่ อันนี้เป็น roller slide นะครับ ดูดีๆนะครับ ดูชิ้นงานของเรานะครับ ก็เก็บค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ค่อนข้างจะเรียบนะครับ ก็ด้านบนรับน้ำหนักได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็มีด้านล่างจะมี รางที่เราออกแบบไว้กันน้ำนะครับ ล้อแม็กต่างๆ ก็ตามที่ลูกค้า request มาเลยครับ ดูเข้าไปดูที่ชัดซีใกล้ๆนะครับ ชัดซีของเราจะหล่อขึ้นรูปมาชิ้นเดียว นะครับ หนาที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับ ชัดซีของเรา มันจะไม่ได้ถูกเชื่อมสองส่วนสามส่วนนะครับ เพราะว่าแบบนี้มันจะรับน้ำหนักได้ดีกว่าและทนทานกว่า ผลิตแพงกว่าด้วยนะครับ แต่พอจำหน่ายก็ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่ ส่วนช่วงหน้ากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์สิบ speed ตัวใหม่นะครับ น้ำหนักมันเบาลงก็ต้องเซ็ตค่า ช่วงล่างใหม่นิดนึงจะมีความนิ่มนวลขึ้นนะครับ ขับกับเกียร์สิบ speed ที่มัน smooth นี่ ค่อนข้างได้สุนทรียภาพในการขับที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ รู้สึกดีมากๆนะครับขับมันจะค่อนข้างจะเงียบด้วยครับ นี่ครับไฟครับ ครับก็คลิปที่จบไปนะครับ เป็นคลิปรีวิวของที่ตกแต่งไฟหน้าเป็นแบบ Mustang นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะทิ้งกระจังตัวใหม่นะครับ ตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เป็นไฟทรง L Design นะครับ ก็เป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าที่ติดเรื่องปัญหาเรื่องเงินดาวน์เรื่องไฟแนนซ์ก็ผมแนะนำให้โทรมาก่อนแล้วก็ inbox มาคุยก่อนนะครับ เราจะหาทางออกให้ลูกค้าทุกเคสนะครับ ก็วันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงติดขัดตรงไหนยินดีครับโทรมาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ